แบงค์รู้ป่ะต่อไปการเล่นเหรียญนะ ต้องเล่นเหรียญบวมเบอร์ไม่มีประวัติการสร้าง ที่เราศึกษามาผิดจำไว้นะพี่ทำ อย่าไปเชื่อนะครับ ก็ เก็บรวบรวม ภาพ วัตถุมงคลเหล่านี้ เป็นวัตถุมงคลที่อยู่ในวัดระฆังตอนปีหนึ่งห้า นะครับเออก็บอกแล้วไงไม่ต้องไปวิจารณ์หนังสืออย่าไปเชื่อ แบงค์รู้ป่ะต่อไปการเล่นเหรียญนะ ต้องเล่นเหรียญบวมเบอร์ไม่มีประวัติการสร้าง ที่เราศึกษามาผิดจำไว้นะพี่ทำคลิปเลียวไปแล้วได้ดูยัง อ่านะเราศึกษากันผิดดังนั้นหนังสืออย่าไปเชื่อสงสัยไว้สงสัย เอกสารปลอมข้อมูลปลอมหนังสือปลอมสงสัยไว้ สงสัยไปถึงว่าท่านจำลองมณิกานาวินไม่มีตัวตนเลยก็ได้ อย่าไปเชื่อ